คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางลาวสตาร์นะคะ มัดรวมทุกลาวนะคะ งวดประจำวันที่ 7 เดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 6 กันก่อนนะคะ สูตรวัดดวงเด่นเลข 5 และเลข 2 นะคะเพื่อนๆวิ่ง 5 รูด 2 ค่ะ มาดูที่ลาวทีวีกันเลยนะคะ8 4 5 เนาะเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง 5 ก็เข้า 4 5 นะคะ ส่วน 09 ไม่เข้านะคะเพื่อนๆลาว HD ค่ะ 4 6 3 เข้าตรงๆเลยนะคะ ตัวกันเนาะกันเลข 6 นะคะ เข้าตรงๆส่วน 58 นะคะ ก็เข้าตรงๆลาว HD ปังสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆเข้าตรงๆทั้งบนล่างเลยนะคะ ท่านไหนที่วิ่ง 5 ก็เข้า 58 นะคะ มาดูลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ6 1 2 เข้าเป็นตัวกลับค่ะ ต้อมให้ที่ 2 1 เนาะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 2 นะคะ ก็เข้า 1 2 เนาะส่วน 49 นะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะ มาดูลาวจำปาสักกันต่อเนาะ028 อันนี้เข้าตรงๆนะคะ 50 ก็เข้าตรงๆเลยเนาะเพื่อนๆคะสูตรวัดดวงโอเคมากเลยนะคะ สูตรวัดดวงปังสุดๆเลยค่ะ มาดูลาว VIP กันต่อนะคะ 424 เนาะเพื่อนๆท่านไหนที่รูด 2 ก็เข้า 24 นะคะ 94 ไม่เข้านะคะเพื่อนๆมาดูลาวสตาร์ VIP นะคะ 781 ไม่เข้านะคะ 98 ไม่เข้าเนาะเพื่อนๆคะเรามาตามกันต่อเนาะของวันที่ 7 เดือนพฤษภานะคะ เลขเด่นจะเป็นเลข 5 กับเลข 2 เหมือนเดิมเลยนะคะ เด่น 5 กับ 2 เนาะเลข 5 จะเป็น 50 51 52 57 59 นะคะ เลข 2 มี 20 21 เหมือนเดิมนะคะ 22 24 แล้วก็ 29 นะคะ ส่วนตัวกันค่ะเพื่อนๆกันเลข 7 นะคะ มี 70 71 73 74 แล้วก็ 79 นะคะ วิ่ง 2 รูด 5 เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มาดู 3 ตัวกันนะคะ ผลของวันที่ 6 นะคะเพื่อนๆ 3 ตัว เราเข้าลาวสตาร์ VIP รอบดึกนะคะเพื่อนๆ 781 เนาะ ต้อมให้ที่ 178 เข้าเป็นตัวกลับนะคะ วันนี้ทั้งหวยหุ้นนะคะ เข้าตรงๆ เนาะ ลาวสตาร์ VIP ก็เข้าเป็นตัวกลับนะคะ แนวทางวันนี้โอเคมากเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาตามกันของวันที่ 7 นะคะ ต้อมมีมาฝาก 9 ชุดนะคะ มาดูชุดแรกค่ะเพื่อนๆ 004 นะคะ 079 เนาะ 184 นะคะ 318 383 471 718 อันนี้ตามตัวเดิมไว้นะคะ 739 957 นะคะ ต้อมมีมาฝาก 9 ชุด เพื่อนๆ คะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยค่ะ ต้อมขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆ นะคะ วันนี้ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย